ในช่วงชีวิตหนึ่งเราจะเจอผู้คนมากมาย แต่มีคนอยู่ 3 ประเภท ที่อยู่ใกล้แล้วจะมีความสุขและความเจริญ คนแรกคือคนเก่ง คนเก่งจะทำให้เราทึ่ง ทำให้เราได้เรียนรู้วิธีคิดวิธีทำงานของเขา ซึ่งจะทำให้เราเก่งตามไปด้วย คนที่สองคือคนดี คนดีจะทำให้เรารู้สึกถึงสัมผัสของความสงบร่มเย็น ความรู้สึกที่จะแบ่งปันและช่วยเหลือผู้อื่น คนสุดท้ายคือคนมีความสุข คนมีความสุขจะทำให้เราสุขใจไปด้วย เพราะเขาจะมองอะไรในมุมบวกเสมอ พลังแห่งความสุขจะกระจายเข้าสู่ในตัวเราด้วย ชีวิตเราจะเก่ง ดีและสุขใจได้ หากเราเลือกอยู่ใกล้คนเก่ง คนดี คนมีความสุข ยิ่งอยู่ใกล้เรายิ่งเก่ง ยิ่งคบหาเรายิ่งดี ยิ่งพูดคุยเรายิ่งสุขใจ ชีวิตเราจะเป็นอย่างไร ขึ้นอยู่กับที่ตัวเรา และคนที่เราเลือกคบครับ
คบกันด้วยผลประโยชน์ ผลประโยชน์ไม่มีก็เลิกคบ คบกันด้วยบารมี บารมีหมดก็ล้มเลิก คบกันด้วยอำนาจ อำนาจหมดก็ทิ้ง คบกันด้วยพิศวาส ความพิศวาสหมดไปก็เจ็บปวด มีเพียงคบกันด้วยใจถึงจะเป็นอมตะ ทะนุถนอมคนมีบุญวาสนาที่ดีกับเรา ทะนุถนอมเวลา คิดแต่สิ่งดีๆ รู้บุญคุณคน ให้ความจริงใจ คบกันด้วยใจ มิตรภาพกัลปาวสาน